ทำยังไงให้เขากลับมาหนูแค่กลับไปเป็นคนเดิมคนที่เขาเคยรัก เคยดูแลตัวเอง แบบไหนให้กลับไปดูแลตัวเองให้ดี ดูแลเสื้อผ้าหน้าผมสุขภาพร่างกายตัวเองให้ดี แต่งตัวให้สวยให้หล่อนะคะ ดูแลตัวเองให้ดี กลับไปยิ้มให้ง่ายหัวเราะให้ง่ายเหมือนวันแรกที่เขาเคยรู้สึกใจละลายกับเรา เราอาจจะเป็นคนที่ ยิ้มง่ายหัวเราะง่ายอารมณ์ดีอารมณ์เบิกบาน ไม่มีความเครียดสักเท่าไหร่เราแค่กลับไป ไปไปเป็นคนที่มีหัวใจแบบนั้น เมื่อเรากลับมารักตัวเองมากพอกลับมาดูแลตัวเองให้ดีมากพอ กลับไปเป็นคนเดิมคนที่เขาเคยรักล่าเริงสดใสเบิกบานอารมณ์ดี ดูจากพลังงานตรงนี้ เดี๋ยวเขาก็จะกลับมาหาเราเอง ช่วงเวลาที่ผ่านมาที่คบหากันนะมันอาจจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกกังวลใจไม่สบายใจเนาะหรืออาจจะเจอปัญหาอุปสรรคระหว่างทางในเรื่องของความสัมพันธ์เนาะทำให้เราอาจจะ เปลี่ยนแปลงไปบ้าง หนูไม่ได้ผิดนะต้องบอกอย่างนี้ก่อนหนูไม่ได้ผิดมันเกิดเรื่องราวเกิดประสบการณ์อะไรหลายสิ่งหลายอย่างทำให้หนูอาจจะเปลี่ยนแปลงไปจาก เอ่อ ความสัมพันธ์ที่มันดำเนิน มาระหว่างทางมันก็เลยทำให้เราอาจจะเปลี่ยนแปลงไปจากที่ยิ้มง่ายหัวเราะง่ายเราอาจจะมีความกังวลเพิ่มมากขึ้น หรือเราอาจจะลืมดูแลตัวเองเพราะมัวแต่ดูแลเขาเนาะมันก็เลยทำให้ตัวเราเปลี่ยนแปลงไปโดยที่เราไม่รู้ตัวหากเราต้องการให้เขากลับมารักเราเหมือนเดิมอีกครั้งเราแค่กลับไปเป็นคนเดิมที่เขาเคยรัก จากที่เราเคยดูแลเขาทุ่มเท หัวใจทุ่มเททุกอย่างเพื่อเขา ให้หนูเอาหัวใจและความทุ่มเทนั้นกลับมาใส่ใจตัวเราเองให้มากที่สุด กลับมารักตัวเองกลับมาดูแลตัวเองให้ดีกลับมาทำให้ตัวเราเองมีความสวยสดงดงามมีความหล่อเหลาเอาการ มีออร่ามีราศีมีเสน่ห์ให้มากที่สุด กลับมาเป็นคนที่มี มีพลังงานดีๆ กลับมาสดใสร่าเริงเบิกบาน ธรรมชาติของคนอยากอยู่อยากอยู่กับความสุขอยู่แล้ว หนูก็อยากมีความสุขใช่ทุกคนอยากมีความสุขเฉกเช่นเดียวกันกับเขาเขาก็อยากมีความสุขและความสุขมันอยู่ตรงไหนอ่ะคนก็อยากจะเข้าไปหาเพราะฉะนั้นขอให้หนู ทำตัวให้เป็นความสุขเคลื่อนที่ไปอยู่ตรงไหนก็เป็นความสุขแล้วเขาก็จะวิ่งเข้าหาความสุขอยู่แล้วเมื่อเราเป็นความสุขทุกคนอยากเข้าหาความสุขและเขาจะไม่อยากเข้าหาความสุขอย่างเราหรอเขาก็อยากเข้าหาอยู่แล้วเราเคยทำให้เขา ตกหลุมรักได้แล้ว เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เรื่องยากเลยที่เราจะทำให้เขาตกหลุมรักเราอีกครั้งหนึ่ง และแน่นอนว่าเมื่อเราปรับเปลี่ยนพลังงานชีวิตของตัวเราเองให้ดี การจะกลับมาใหม่อีกครั้งหนึ่งนี้ มันจะง่ายแสนง่ายอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นดูจากพลังงานตรงนี้นะ ถามว่าเขาจะกลับมาหาเราอีกครั้งได้ไหม เป็นไปได้แน่ๆ แต่ขอให้เรากลับไปเป็นคนเดิม คนที่เขาเคยรัก สร้างเสน่ห์ให้ตัวเองให้มากๆ ดูแลตัวเองให้ดี อารมณ์ดี มีพลังบวกนะคะ เมื่อเราดูแลตัวเองดี เมื่อเรามีพลังงานชีวิตที่ดี เมื่อเรามีความสดใสร่าเริง เมื่อเราเป็นความสุขเคลื่อนที่ เขาจะกลับมาหาเป็นคนเดิม คนดีของหนูแบบนี้ในเร็ววันนี้อย่างแน่นอน หวังว่าคลิปนี้จะเป็นแนวทางที่ดีในการไปปรับใช้ในความสัมพันธ์ของหนูไม่มากก็น้อยนะคะ เพื่อให้ความสัมพันธ์ที่เคยดีกลับมาดีดังเดิมได้นะคะ ก็กดฝากกดไลค์กดแชร์เนาะกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกดติดตามเป็นกำลังใจนะแล้วก็แชร์ออกไปนะคะ เพื่อเป็นวิทยาทานหรือว่าเป็นแนวทางดีๆให้กับเพื่อนๆที่อาจจะเจอปัญหาความรักเชกเช่นเดียวกันกับหนูได้นำข้อคิดหรือแนวทาง ข้อเสนอแนะคำแนะนำนี้ไปปรับใช้ให้เขาสุขสมหวัง และอนุอานิสงส์จากการที่เราทำให้เขาสุขสมหวัง เราก็จะได้มีความรักที่สุขสมหวังเชกเช่นเดียวกันเนาะสำหรับวันนี้ไปแล้ว ขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้ แล้วก็ทรงพลังนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย